Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายบ้านเดี่ยวราคาดีเขตพัทยาค่ะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สิบห้าทับสองเจ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ตามโฉนด หนึ่งร้อยหก ตารางวา ดินรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตร ติดทางสาธารณะคอนกรีตกว้างๆ กว้างถึง สิบ เมตรด้วยกันค่ะ รอบบริเวณเนื้อที่มีการล้อมกำแพงเขตแดนชัดเจน เข้ามาในรั้วบ้านจะมีโรงจอดรถขนาดจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน บริเวณพื้นที่หน้าบ้านจัดเป็นสวนหย่อมสนามหญ้าค่ะ จริงๆยังมีพื้นที่ด้านข้างบ้านและด้านหน้าบ้านนะคะ ที่เป็นสนามหญ้าอยู่ตรงนี้สามารถปรับปรุงรีโนเวทเพิ่มเติมทำสระว่ายน้ำขนาดเล็กๆได้เลยค่ะ
Premium Beat dot com.
ตัวบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็มีห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นหน้าต่างบานกระจก มุมนี้ถือว่าเป็นมุมสำหรับรับแขกค่ะ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับ living room เป็นห้องโถงเดียวกันนะคะ สำหรับนั่งดูทีวี ห้องนอนขนาดกว้างเลยค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำเชื่อมภายในตัวนะคะ แล้วห้องนอนขนาดมาตรฐาน นอกจากมีห้องน้ำเชื่อมแล้วก็ยังมีห้องแต่งตัวเชื่อมไว้สำหรับห้องนอนทุกห้องเลยค่ะ เจ้าของแถมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์หลักนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ยังมีห้องครัวขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้อง สามารถทำโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่กว่านี้ก็ยังได้นะคะ ห้องครัวจะมีเคาน์เตอร์และตู้ติดผนัง built-in รวมถึงตู้ใต้เคาน์เตอร์ค่ะ ซึ่งขนาดกว้างขวางครัวพร้อมใช้งาน
Premium Beat.
ห้องครัวยังมีประตูเปิดเชื่อมไปห้องซักล้างด้านหลังบ้านค่ะ และยังมีห้องเก็บของอีกหนึ่งห้อง ห้องนอนห้องที่สอง เจ้าของจัดทำเป็นห้องพระนะคะ ห้องนอนห้องที่สาม มีขนาดกว้างขวางค่ะ ถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom ซึ่งห้องนี้จะมีห้องน้ำขนาดใหญ่ และยังมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เจ้าของเสนอขายลดราคาลงมาจากปีที่แล้วที่ประกาศขายไว้ ห้าล้านเก้าแสน บาท ตอนนี้ลดลงมาสุดๆเหลือ สามล้านเก้าแสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ location ที่ตั้งของบ้านถือว่าดีมาก หมู่บ้านนี้มีความเงียบสงบ แล้วก็การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆ อยู่ใกล้กับซอยเนินพลับหวานและซอยสยามคันทรีคลับ เดินทางไปอ่างเก็บน้ำมาบประชันเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เดินทางไปชายหาดพัทยา สิบห้า นาที เรียกพิกัดนี้ว่าพัทยาตะวันออก สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยค่ะ